ใครๆ ก็เคยได้ยินตำนานเกี่ยวกับโรงพยาบาลร้างบนเนินเขา ว่ากันว่ามันถูกปิดลงอย่างกระทันหันเมื่อเกือบ สามสิบ ปีก่อน ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่ทุกคนที่เคยแอบเข้าไป ไม่เคยกลับออกมาเล่าเรื่อง เรื่องตำนานที่ไม่มีใครกล้ายืนยัน หมิวได้แฟ้มประวัติคนไข้เก่าจากร้านขายของเก่าโดยบังเอิญ ข้างในมีแผนที่โรงพยาบาล พร้อมโน้ตเขียนด้วยลายมือว่า ห้องเก็บศพหมายเลข เก้า ห้ามเปิดเด็ดขาด แต่ด้วยความอยากรู้อยากเห็น หมิวกับเพื่อนอีกสามคน วางแผนจะไปถ่ายคลิปตอนกลางคืน ทั้งกลุ่มแอบเข้าไปตอนตีหนึ่งท่ามกลางหมอกหนาทึบ อุปกรณ์ครบ กล้อง ไฟฉาย เครื่องบันทึกเสียง แต่ทันทีที่เข้าไปในเขตอาคาร โทรศัพท์ทุกเครื่องไม่มีสัญญาณ ประตูทางเข้าที่เปิดไว้ ค่อยๆปิดลงเองโดยไม่มีลม ระหว่างที่เดินสำรวจ พวกเขาเริ่มได้ยินเสียงกรีดร้องเบาๆดังมาจากชั้นใต้ดิน แต่เมื่อไปถึงกลับไม่มีใครอยู่ มีเพียงป้ายโลหะเขียนว่า ห้องเก็บศพหมายเลขเก้า แพรเริ่มรู้สึกวินเวียน ราวกับมีคนมากระซิบข้างหูว่า ช่วยฉันด้วย หนาวเหลือเกิน บอลเริ่มได้กลิ่นเหม็นเน่าที่ไม่มีใครในกลุ่มได้กลิ่น ต้นหยุดพูดแล้วเริ่มจ้องกล้องนิ่งๆเหมือนโดนสะกด แม้จะรู้สึกไม่ดี แต่หมิวดันเปิดประตูห้องเก็บศพหมายเลขเก้าออก ข้างในเป็นห้องโล่งๆเย็นเชียบ มีเตียงโลหะอยู่เก้าเตียง แต่มีเตียงเดียวที่มีถุงคลุมศพอยู่ เมื่อหมิวเข้าไปใกล้ ถุงศพค่อยๆขยับได้เอง กล้องที่ถ่ายอยู่เริ่มจับภาพเงาคนที่ไม่ใช่คนในกลุ่ม เบาหายตัวไปในพริบตาทั้งที่เมื่อกี้ยังยืนอยู่ข้างหลัง ต้นเริ่มพูดด้วยเสียงของผู้หญิงแก่ๆ แพรล้มลงกับพื้น ร่างกระตุกเหมือนโดนเข้าสิง หมิววิ่งกลับมาที่ห้องศพ พบแฟ้มประวัติคนไข้เก่าหล่นอยู่บนพื้น เปิดดูพบชื่อของผู้ป่วยที่เสียชีวิตในห้องเก็บศพหมายเลขเก้า รวมถึงชื่อของเพื่อนในกลุ่มด้วย ชื่อของแพรกับบอลอยู่ในนั้นแล้วทั้งที่ยังไม่ตาย หมิวพยายามหนีแต่ทุกประตูกลับไปสู่ห้องเดิม เธอเริ่มรู้ตัวว่าโรงพยาบาลทั้งหลังไม่ใช่สถานที่ปกติ มันคือกับดักของดวงวิญญาณที่ยังไม่ยอมไปไหน ห้องเก็บศพหมายเลขเก้าเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างโลกคนเป็นกับโลกคนตาย เสียงร้องกรีดร้องดังขึ้นเรื่อยๆ ต้นกับแพรหายตัวไปทีละคน เหลือเพียงหมิวคนเดียวที่ต้องเลือกระหว่างเผาทำลายแฟ้มกับเข้าไปนอนในถุงศพนั้นเอง คลิปวิดีโอกล้อง โกโปร ของหมิวถูกพบโดยเจ้าหน้าที่กู้ภัย แต่ในคลิปไม่มีภาพของหมิว มีเพียงเงาผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้าไปในห้องเก็บศพ แล้วก็หายไป ไม่มีใครเจอหมิวหรือเพื่อนของเธออีกเลย แต่ทุกเที่ยงคืนในวันพระใหญ่ จะมีเสียงคนหัวเราะเบาๆดังออกมาจากโรงพยาบาลร้าง ฉันยังอยู่ที่นี่ และตอนนี้พวกเธอก็ด้วย ขอบคุณที่รับฟัง อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเสียงกระซิบ ขอบคุณครับ